วันนี้นะคะมีโอกาสพาเพื่อนๆแวะเข้ามาชมตึกแถวชั้นเดียวแถวสนามบินอุดรค่ะ ด้านหน้าติดถนนหลักเลย ห่างจากปากทางเข้าสนามบินอุดรเพียงแค่ 1 กิโล ส่วนใหญ่ที่ดินที่แถวสนามบินอุดรนี้นะคะ จะเป็นพวกตึกแถวอาคารพาณิชย์ปั๊มน้ำมันสถานศึกษาร้านอาหารอพาร์ตเมนต์ห้องเช่า รวมตัวกันอยู่ค่อนข้างจะมากเลยทีเดียว ถนนเส้นนี้คนขับรถสัญจรไปมาค่อนข้างจะมาก ถือว่าเป็นย่านที่พลุกพล่านมากที่สุดย่านหนึ่งในเมืองอุดรเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาทำเลค้าขายอยู่ ลองชมคลิปตึกแถวนี้ดูนะคะ ตึกแถวนะคะมีขนาดพื้นที่ 11 ตารางวา สร้างเต็มพื้นที่ 44 ตารางเมตรค่ะ ความกว้างของหน้าตึกอยู่ที่ 4 เมตร ลึกอยู่ที่ 11 เมตร ประตูปิดห้องแถวจะมี 2 ชั้นนะคะ ชั้นแรกจะเป็นประตูบานม้วนค่ะ มี 2 ช่อง เมื่อเปิดเข้าไปในตัวร้านจะเป็นประตูบานกระจกค่ะ แต่ขอแบ่งสัดส่วนของตึกแถวนี้เป็น 4 ส่วนนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนที่1นะคะจะเป็นส่วนของร้านค้า ส่วนที่ 2 จะเป็นส่วนของห้องพักค่ะ ส่วนที่ 3 จะเป็นส่วนของทางเดินไปยังห้องครัวห้องน้ำด้านหลังตึกแถวค่ะ และส่วนสุดท้ายนะคะ ส่วนที่ 4 จะเป็นส่วนของหลังร้านห้องครัวและห้องน้ำเรามาดูกันส่วนที่ 1 กันก่อนเลยนะคะ ส่วนของร้านค้าค่ะ เดิมตึกแถวนี้จะเป็นร้านเสริมความงามแบบครบวงจรขนาดเล็ก ขนาดความกว้างและความยาวของห้องจะอยู่ที่กว้าง 4 เมตร ลึก 5 เมตร เริ่มดูจากด้านบนลงมาเลยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นฝ้าแผ่นเรียบค่ะ ไฟดาวไลท์หลายดวงเลยนะคะ สังเกตเห็นปลั๊กไฟค่ะ เยอะมากนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา มีส่วนท่อน้ำทิ้งก็ท่อน้ำดีโผล่ขึ้นมาในตัวห้องด้วยนะคะ เพราะเมื่อก่อนเนี้ยค่ะ จะมีเตียงสระผมเตียงนวดหน้าตั้งอยู่ตรงนี้ค่ะ ในห้องนี้จะมีแอร์ตัวใหญ่แถมด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่องความร้อนค่ะ เย็นแน่นอนรับประกัน เพราะว่าลองเปิดแล้วค่ะ เย็นเย็น ส่วนที่2นะคะก็จะเป็นส่วนของห้องพักผ่อนค่ะ ขนาดความกว้างของห้องอยู่ที่2เมตร80 ความยาวที่3เมตร60 เริ่มมาจากด้านบนเลยนะคะ ตัวฝ้าจะเป็นฝ้าฉาบเรียบค่ะ มีโคมไฟประดับอยู่1ดวง ห้องนี้จะแถมแอร์ด้วยนะคะ เป็นแอร์ขนาด 12,000 BTU ตัวหน้าต่างก็จะมี2บานค่ะ คือด้านหน้า ซึ่งเป็นส่วนที่ติดกับร้านค้า แล้วก็ด้านหลังห้อง มีมุ้งลวดติดเรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งประตูและหน้าต่าง ส่วนหน้าต่างด้านหลังก็จะ VIP นิดนึงนะคะ ติดเหล็กดัดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูในส่วนที่ 3 กันต่อเลยนะคะ ส่วนที่3เนี่ยจะเป็นทางเชื่อมระหว่างส่วนของร้านค้า ไปยังห้องน้ำและห้องครัวที่อยู่ด้านหลังค่ะ ส่วนนี้จะกั้นเป็นช่องทางเดินความกว้างอยู่ที่เมตร20 ลึก3เมตร60 ประตูเชื่อมจะมี2บานค่ะ คือประตูบานด้านหน้าก็จะเป็นประตูกระจกบานสไลด์ ส่วนบานด้านหลังจะเป็นประตูโครงเหล็กปิดด้วยสังกะสีแผ่นเรียบแบบหนา ส่วนสุดท้ายนะคะจะเป็นส่วนของหลังร้านค่ะ มีความลึกที่ 1.5 เมตร สามารถดัดแปลงเป็นห้องครัวขนาดเล็ก ลานซักล้าง ที่ตากผ้า ด้านหลังร้านนี้นะคะ จะมีห้องน้ำอยู่1ห้อง ห้องน้ำมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 2 เมตรค่ะ ลึก 1.5 เมตร มองมาที่ด้านบนนะคะ ก็จะมีคอนโซลแอร์2ตัวที่เป็นฝั่งของร้านค้าแล้วก็ห้องพักผ่อนติดอยู่ด้านบนนี้นะคะ ก็จะมีถังเก็บน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำรวมอยู่ด้านบนนี้ด้วยค่ะ ตึกแถวขนาด 11 ตารางวา เหมาะสำหรับประกอบกิจการ สร้างเต็มพื้นที่คือ 44 ตารางเมตร ราคา 1,700,000 บาท ค่าโอนคนละครึ่ง ใครสนใจเข้ามาชมติดต่อสอบถามแต๊กได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมจนจบคลิป สวัสดีค่ะ